สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผม วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆครับผมมาเดินป่าครับผมบริเวณอยู่จุดนี้ครับเป็นป่าครับผม ฝั่งหนึ่งก็เป็นอ่างเก็บน้ำครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศเนาะ ในการทำคลิปเดินป่าครับผมไป ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ ป่าธรรมชาติครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเดินไปครับฝั่งโน้นครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ วันนี้เราก็ ทำงานครึ่งวันครับท่านผู้ชมก็เข้าประมาณช่วงเที่ยงครับ ก็พอดีก็มาแวะถ่ายทำสักหน่อยครับเนาะ ครับฝั่งเห็นก็เป็นป่ายูคาครับผม ก็ปลูกยูคาครับ ป่ะเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศเนาะ ก็ฝั่งนู้นก็เป็นอ่างน้ำครับท่านผู้ชม ครับ นี่ก็เวลา5 โมงกว่าแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะอ่างก่อนเนาะ กับบรรยากาศครับเมื่อวานก็ วันก่อนเนาะฝนตกครับ แต่เมื่อเช้านะครับ บรรยากาศดีมากครับ ผมเย็นครับ นี่เราก็มาถ่ายคลิปเนาะฝั่งนู้นห้วยนก บรรยากาศดีครับ เย็นสบายเลยครับ โอ้เย็นมากเลยครับผู้ชม บรรยากาศสดชื่นเลยครับ อยากนอนครับท่านผู้ชม แบบผมชอบแบบนี้ครับบรรยากาศดีมากครับผมไม่ต้องไปวุ่นวายเนาะ ครับบรรยากาศดีเงียบสงบครับ ดูครับป่ายอดต้นยูคาครับท่านผู้ชม เดินดูด้านหน้าต่อ ครับ ฝั่งนู้นเขาก็ วิธีให้อยู่หากินครับหว่านแหครับ เดี๋ยวเราก็ เดินลัดนี่เลย ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ โอ้ดีมากเลยครับผม เดินผ่า สวนยูคาครับปลูกเต็มเลยครับยูคาครับ ใหญ่ไวนะ ก็ ฝนดีครับ2-3 วันนี้ฝนดี เหมาะเลยครับ โอ้ต้นไม้อะไรครับ นี่ครับ ครับเพื่อนๆครับต้นไม้อะไรครับนี่ คอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับต้นเบลอเลยครับ โอ้อากาศเย็นดี ต้นเบลอเลยครับนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นอ่างน้ำครับ โอ้เย็นสบายครับ วันนี้ก็แปลกสุดๆครับ อากาศมันเย็นครับ น่าผูกเปนอนครับ โอ้โหดูต้นนี้ครับผมเบลอเลย ลืมชื่อแล้วจะต้นอะไรลืมชื่ออีก นึกไม่ออก ครับฝั่งของเขาสร้างครับท่านผู้ชม สร้างไปเดี๋ยวเราจะเดินตามทางเนาะ ดูครับ โอ้โหบรรยากาศ สุดๆครับ โอ้โหครับ เอารถเข้ามาได้เลยครับ แต่ก่อนจุดนี้ครับเป็นป่าเป็นอะไรครับนี่ ครับเป็นป่า นี่เขาก็ปลูกต้นยูคาครับ ที่กลัวป่า ให้มันรกครับ มีเถาวัลย์นะครับท่านผู้ชม เถาวัลย์ครับนี่ โอ้ ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ นี่เถาวัลย์ครับ โอ้ ถึง ก็ต้นไหนต้นตีนเป็ดเปล่าเลย ไปรับชมต่อ โอ้เตียนดีครับ เตียนดีมากเลย นี่ก็ ต้นไม้ครับเลย โอ้ ล้มกลางป่าไปเราเป็นฉีกครับท่านผู้ชม เราเป็นฉีกต้นไม้ใหญ่ ไปเราเดินไปเรื่อยๆเนาะ โอ้เสียงกิ่งไม้ถูครับ ผมนึกว่าจะเสียงอะไร ว้าครับ ต้นตีนเป็ดหรือเปล่าครับสูงนิดเลย โอ้อากาศดีครับ เย็นสบายเลยครับท่านผู้ชม เหมาะสำหรับที่ มานั่งพักผ่อนเนาะ โอ้เย็นสบายเลย เดินฝั่งนี้กว่าจะเดินอ้อมครับ โอ้เย็นสบายดีเลยครับ มีแต่เครือครับฝั่งนี้ครับมีแต่เครือ โอ้ สุดยอดเลยครับเนี่ย บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม สบายสบายเลยครับ ครับวันนี้เราก็ได้เดินเข้าไป ลึกแล้วครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับผมบรรยากาศ แบบนี้หายากมากครับผม ดูด้านหน้าว้าว โอ้ฝั่งนี้ก็ เขาท่าอยู่ครับ มีน้ำมีคลองเลยนะท่านผู้ชม ไป กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้เขาปลูกต้นยูคาเยอะมากครับ ทางนี้สามารถเอา รถมาได้นะมอเตอร์ไซค์มาได้นะ ขี่เลาะมานะ เดินไปเดินมาก็เริ่มจะ ร้อนครับผมที่แรกอากาศดีนะ เดินมาไกลเนาะ โอ้ต้นเนี่ย นะท่านผู้ชม สูงลิ่วเลย โอ้ สุดยอด ไปอีกยาวไกลไปเดี๋ยวผม จะเดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็ต้องสู้ครับ เพื่อท่านผู้ชม ครับเป็นธรรมชาติมากเลยครับผมนี่ครับรอยรถ เข้ามาเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อนเนาะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ โอ้เดินมาไกลนะท่านผู้ชม เดินมาไกลมากเลย โอ้ อะไรนะ นี่เรามาผจญภัยครับ แวะมาถ่ายก่อนว่าสถานที่แห่งนี้ครับว่าจะมีอะไรเด็ดๆครับท่านผู้ชม อ๋อทางตันครับ ทางตันแล้วนี่ เสียงนกเต้วัด โอ้นี่เป็นทางเก่าครับ ไปดูดีกว่า ทางเก่าครับทางเก่า มาสำรวจป่าครับผม โอ้ตรงนี้ก็เป็นทางลงโอ้ต้นไม้ใหญ่ อ๋อตรงนี้ก็ ไปเดี๋ยวเราลองดูจุดนี้ก่อนเนาะ จุดที่นี้ก็พอแล้วมั้งสำรวจป่า โอ้เข้ามาทางในครับเย็นสบายแล้วท่านผู้ชม น้ำแห้งแล้วครับเนี่ย บาด บรรยากาศร่มรื่นดีครับเสียงนก เกี่ยวเลย อ๋อรอยคนมาหาปลาหาอะไรเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นโอ้รอยมีคนมากินมะพร้าวครับ เกิดอะไรขึ้น โอ้ น้ำแห้งหมดแล้วครับเนี่ย โอ้ฝั่งนู้นครับหญ้าขึ้นหมดแล้วเนี่ย แต่ก่อนน้ำมันถึงนู่นครับท่านผู้ชม น้ำ อ้าวไม่เหลือแล้ว มันไม่เหลือแล้ว โอ้บรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับรังมดแดง รังมดแดง โอ้ย ครับวันนี้เราก็มาเดินจุด สุดท้าย ท้ายป่าแล้วท่านผู้ชม ก็ เวลามันหมดพอดีเนาะครับผมพอดีผม จะเข้างานครับพอดีผมแวะมาถ่ายทำครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันท่านผู้ชม ครับวันนี้เราก็ผมกดว่านี่ครับผมที่เห็นครับ หนามแห้งหมดแล้วครับผม ฝั่งนู้นครับ หญ้าขึ้นเต้นแล้วท่านผู้ชม ครับแต่บรรยากาศดีมากครับสดชื่นครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าผมจะ ไปทัวร์ที่ไหนเมื่อไหร่ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย